สวัสดีครับพี่อาจ
อ๋อสวัสดีครับ
พอดีช่วงนี้ข้าวออกเยอะเลยครับพี่ อยากให้พี่อาจแนะนำยาสำหรับข้าวออกแล้วก็ช่วงข้าวก้มที่คุณภาพดีๆให้กับลูกค้าหน่อยครับพี่
ได้ครับก็ ฤดูกาลนี้นะครับถ้าช่วงตั้งแต่ข้าวตั้งท้องขึ้นไปนะครับปัญหาหลักๆที่เกษตรกรมักจะเจอก็จะมีกาบใบแห้ง นะครับ เมล็ดด่างแล้วก็ไหม้คอรวง
อืม
นะครับซึ่ง3โรคเนี้ยถือว่าเป็นโรคหลักแล้วก็โรคประจำที่จะมาทุกฤดูนะครับ ก็ตอนนี้ที่อยากแนะนำก็ไล่ไปตั้งแต่แบบตัวประหยัดก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าตัวประหยัดที่แนะนำก็จะเป็นตัวกาแลก นะครับตัวนี้ก็เป็นสารไพราโคสโตบิน
อืม
25%
ครับผม
นะครับตัวนี้หลักๆจุดเด่นของมันก็คือได้พวก ใบไหม้ไม่คอรวง
อืม
นะครับถามว่าพวกกับใบแห้งกับ เมล็ดด่างพอป้องกันได้แต่ถ้าที่เด่นๆคือไม่คอรวงหรือว่าคอช้ำที่ชาวบ้านเรียกกัน
ครับ อืม ครับผม
นะครับครับอันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ3ถัง
อืม
ครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวประหยัด
ครับผม
นะครับเน้นเอาไว้เขาเรียกว่าเอาไว้ ฆ่าเชื้อที่อยู่บนใบ
อืม
นะครับ
ครับผม
ต่อมาก็ถ้า แปลงไหนที่ดูแล้วว่าเฮ้ยในประวัติการทำมันมีพวกเมล็ดด่างมากวน
ครับ
หรือว่าดูแล้วแปลงข้างๆมีกาบใบแห้งมากวน
ครับผม
ก็จะแนะนำเป็นตัวลูกผสม
อืม
นะครับอย่างลูกผสมของทางเรนโบว์ก็จะมี2ตัว
ครับ
นะครับตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับโคพิด้า
อืม โคพิด้า
โคพิด้าเป็นไตฟ็อกซิสโตบินนะครับบวกทีบูโคนาโซน
อืม อืมอันนี้ชื่อสามัญคุ้นๆเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนมีตัวดังในตลาดอยู่เนาะ
ใช่เลยตัวสัมผัสเนี่ยก็จะได้พวกใบไหม้คอช้ำ
ครับ อืม
นะครับส่วนตัวดูดซึมเนี่ยก็จะได้กับใบแห้งกับเมล็ดด่าง
ครับผม
ครับและอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นสารลิขสิทธิ์นะครับเพิ่งมาก็คือตัวไพราสตา
โอเค อืม อืม ไพลาสตา
ไพราสตาเนี่ยก็คือตัวไพราโคสโตบินนะครับบวกกับอีพ็อกซี่โคนาโซน
อือฮึ อืม
นะครับตัวนี้เป็นสูตรพิเศษ SE
สอง สองพลัง
สองพลังด้วยแล้วก็เป็นสูตรพิเศษด้วยตัวนี้ออกฤทธิ์ไว
อืม อืม
นะครับแล้วก็จากที่ไปทดลองมาแล้วเนี่ยก็จะได้เรื่องของ น้ำหนักเม็ดสวย
อืม อืม
แล้วน้ำหนักแล้วก็ได้เรื่องความชื้นต่ำ
อืม
อันนี้ก็สามารถนำมาใช้ป้องกันกำจัดโรคไม่ว่าจะเป็นกาบใบแห้งเมล็ดด่างไม่คอรวงคอช้ำ
อืมได้ครอบคลุมเลยตัวนี้
ครับ ใช่ก็อย่างนี้ครับตัวนี้ก็ได้ประมาณ10ไร่นะครับ
อืมขวดละ10ไร่
ใช่
โอ้
ถ้าข้าวโตเราต้องใช้คีมหน่อย
อ๋อโอเคได้ครับ
นะครับ สินค้าหลักๆที่แนะนำในตั้งแต่ข้าวตั้งท้องเป็นต้นไป
โอเคฝากร้านต้นอ้อหน่อยครับพี่อาจ
ได้ครับก็สำหรับสินค้าทั้ง3ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแลกนะครับโคพิด้าไพราสตานะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านต้นอ้อการเกษตรอำเภอหนองฉางนะครับหรือว่ามีปัญหาทางด้านการเกษตรก็เข้ามาสอบถามกันได้
ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ